สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กะ โอ้ย บรรยากาศเนาะค่ะ ฝนตกเนาะค่ะ สวัสดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ นี่กะมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งนาเนาะค่ะ ก็จะมีแนวทางดีๆ มานำเสนอเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะมีแนวทางของเลขวิเคราะห์เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยกับวิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะ ว่าเลข 0 เนาะค่ะ เลข 0 มีโอกาสจะมาเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขวิเคราะห์ของถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ก็ให้มาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ พอได้น้ำนำเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ พอได้น้ำนำเขาหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แนมเห็นน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังตัวเลขเนาะค่ะ บรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ เพิ่งมีฝนนำเขาสองสามมื้อติดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเบิ่ง พอมาถึงเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอย่างบรรยากาศฝนตก <laughs> เป็นหยัง ไว้เบิ่ง พามาท่ง <laughs> ย่านฝน เต้ ย่านฝน โอ้ พามาท่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพามาเบิ่ง เอาบ่แล่นมา พามันเบิ่งบรรยากาศก่อน บ่แล่นมา บ่แล่นมา เบิ่งอยากบรรยากาศฝนตกก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะเบิ่งแนวทางดีๆ เนาะค่ะ ก็มีแนวทางมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางตัวเลขของเลขวิเคราะห์เนาะค่ะ เป็นตัวเลขวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกไปนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ ที่เข้ามาในติดตามในช่องถุงเงินพารวย เอฟซีฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเนาะค่ะ เป็นตัวเลขวิเคราะห์เนาะค่ะ เป็นตัวเลขวิเคราะห์นะคะ เป็นตัวเลขวิเคราะห์บนเด้อค่ะเด้อ วิเคราะห์บนเนาะค่ะ ตกน้อยเดียวเนาะค่ะเนาะ ใกล้หยุดแล้ว ไปได้น้ำนำเขาน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หยุดแล้ว ตกบ่ถึงชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ ตกบ่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยซ้ำเนาะค่ะเนาะ ก็จะหยุดแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศฝนตก เอาไปค่ะท่านผู้ชม มารับชมรับฟังตัวเลข วิเคราะห์บนเนาะค่ะเนาะ วิเคราะห์บน บนงวดนี้คาดว่าจะมี 0 เนาะค่ะ 0 อยู่หลัก 10 เด้อค่ะเด้อ วิเคราะห์บนนะคะ คาดว่า 0 อยู่หลัก 10 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่จะนำเสนอไม่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ หลัก 0 อยู่หลัก 10 เนาะค่ะ ไปค่ะ มารับชมรับฟังตัวเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ หลัก 0 เนาะค่ะ เอามาสวัสดีกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะพาไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ กะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันเนาะค่ะ เป็นเลขวิเคราะห์บนเด้อค่ะเด้อ จากช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ วิเคราะห์บนว่าโอกาสที่จะมาเนาะค่ะ น่าจะมาเนาะค่ะเนาะ มักหลัก 0 เนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยกะวิเคราะห์เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็วิเคราะห์ให้นะคะ คิดว่าจะมา 0 เนาะค่ะเนาะ คิดว่าจะมา 0 นะคะ สองตัวบนนะคะ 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 0 มาหลัก 10 0 มาหลัก 10 นะคะ วิเคราะห์ว่าน่าจะมา 0 น่าจะมาหลัก 10 เนาะค่ะเนาะ จับที่นะคะ จับคู่ที่ 04 เนาะค่ะเนาะ 07 05 08 06 09 เนาะค่ะเนาะ ที่คาดว่าน่าจะมาเนาะค่ะ คาดว่าน่าจะมานะคะ คาดว่าน่าจะมา คาดว่าน่าจะมานะคะ เป็นเลขวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าช่องถุงเงินพารวยก็เป็นแค่ผู้นำเสนอเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวนี้ถุงเงินพารวยวิเคราะห์เองเด้อค่ะ ตามที่ได้ยินมาเนาะค่ะเนาะว่า 9 มาล่างบนนะคะ 9 มาล่างบนนะคะ แต่เด่นที่ 0 นะคะ ก็ถุงเงินพารวยก็เลยคิดว่าน่าจะเนาะค่ะ น่าจะมีนะคะ น่าจะมีนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยชอบเนาะค่ะ ชอบส่วนตัวคือชอบ 09 เนาะค่ะ คือชอบส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวคือชอบ 09 เดี๋ยวจะวงกลมชอบส่วนตัวให้นะคะ ชอบส่วนตัวเนาะ คือชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าบนล่างได้นะคะ ถ้าใครชอบก็บนล่างได้เนาะค่ะเนาะ บนล่างได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวแคปให้หน้าจอนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอได้นะคะ คือชอบอะค่ะ ชอบตัวนี้นะคะ ชอบ คือชอบส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าโอกาสก็น่ามานะคะ โอกาสก็น่ามา ตัวนี้คือ ตัวนี้นะคะ ก็คือว่า 9 กลัวกระดกเป็น 6 6 กลัวกระดกเป็น 9 เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ในการซื้อเนาะค่ะ ในการเสี่ยงนะคะ ในการเสี่ยง ในการลงทุนเนาะค่ะเนาะ ในการลงทุนเด้อค่ะเด้อ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ช่องก็มีหน้าที่นำเสนอเนาะค่ะเนาะ ช่องก็มีหน้าที่มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ท่านผู้ชมมัก ท่านผู้ชมก็จัดเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ จะให้ดูเลขพี่ยานะคะ เลขพี่ยานะคะ เลขพี่ยาส่งให้นะคะ เลขพี่ยาส่งให้เนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเลขพี่ยาส่งให้นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเลขพี่ยาส่งให้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นเลขวิเคราะห์เนาะค่ะ ก่อนจบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ โชคดี ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ช่องก็มีหน้าที่นำเสนอเนาะค่ะ แต่ว่าช่องก็วิเคราะห์ไว้เนาะค่ะว่า 0 น่ามานะคะ แต่ว่าตัวเลขนี่เป็นตัวเลข เขาเอิ้นว่าเลขอีหยังเนาะ แบบว่า เลขสัญจรนะคะ ส่วนมากเลขสัญจรน่ะ มันจะชอบล็อกเด้อค่ะเด้อ มันจะชอบล็อก แล้วก็ถ้าผู้ใดได้ฟังในคลิปก่อนๆเด้อค่ะ เลขสัญจรน่ะ 9 มาหมดเลยนะคะ 9 มาหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสมหวังและสำเร็จนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ